สวัสดีครับ ช่องบ่าวจักร์ตะลอนพากินพาเที่ยวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูเขาทองนะครับ มาเที่ยวงานที่วัดภูเขาทองนะครับ ก็จัดงานจน ตั้งแต่วันที่ แปด จนถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบ วัน สิบ คืนนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศในงานนะครับ มีร้านค้าขายของเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ครับร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีของกินทุกอย่างนะครับ ของกินน้ำผลไม้มีหมดนะครับ ที่วัดภูเขาทองนะครับ
เรื่องร้านนั้นครีมเยอะมาก
เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของวัดภูเขาทองนะครับ ที่เขาจัดงานนะครับ
ขอความสำเร็จ
ด้านนี้ก็เป็นลอยกระทงประทีปนะครับ บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับหน้าวัดภูเขาทองนะครับนะครับ
พระประธานประจำพระอุโบสถวัดสะเกษ มีพระนามว่า พระพุทธมงคลชินศรีวชิรมุนี พระพุทธลักษณะของพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งไม่ค่อยพบมากนัก ในงานช่างไทยสมัยเดียวกัน
นะครับผมจะพาชมบรรยากาศ
ลักษณะโดยรวม
บริเวณรอบๆด้านล่างก่อนนะครับ
พระพุทธรูปในสมัยอยุธยา
ภายในงานนะครับ
เราไม่ได้บอกว่า
จึงแสดงให้เห็นถึงความงาม
ตอนนี้ก็มาทำบุญได้นะครับ
ที่สืบต่อกันมา
ใบโพนะครับเขียนชื่อทำบุญได้นะครับ
จากสมัยอยุธยาตอนปลาย ตรงตามประวัติที่กล่าวว่า
นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายเลยครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับมากันเยอะมากเลยนะครับ
รัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้า ให้สร้างพอกทับพระประธานองค์เดิม ลักษณะดังกล่าวเป็นงานช่างที่ต่างจากงานช่างในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งจะมีพระพักตร์ที่งดงาม
งานมีตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบเจ็ด
อันเป็นลักษณะเฉพาะที่เกิดขึ้นในภายหลัง
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สิบวัน สิบคืนนะครับ
ลักษณะของพระพุทธรูปพระประธานประจำพระอุโบสถวัดสะเกษ มีพระพักตร์ค่อนข้างสี่เหลี่ยมแบบอยุธยา ขมวดพระเกศาเล็ก พระรัศมีเป็นเปลว พระโอษฐ์กว้างแบบอยุธยา ลักษณะชายสังฆาติ ที่พระแบบเดียวกับพระพุทธรูปอยุธยาตอนปลาย ในสมัยสุโขทัย งานส่วนที่เหลือ
ตอนนี้ผู้คนยังไม่ค่อยเยอะครับ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ถึงจะเยอะนะครับ แมลงทอดก็มีนะครับ ขนมเบื้องนะครับขนมเบื้องถังแตกมีหมดนะครับ ไส้กรอกก็มีนะครับ ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ตอนเย็นๆนะครับประมาณห้าหกโมงเย็นเยอะนะครับคนจะเยอะนะครับ ผมจะพาชมร้านขายของกินก่อนนะครับบริเวณรอบๆวัดนะครับ นะครับร้านค้าเยอะจริงๆนะครับเยอะมากเลยนะครับขายของกินเยอะแยะมากมายเลยขนมผลไม้มีหมดทุกอย่างนะครับ ยาวมากนะครับไปถึงถนนใหญ่เลยนะครับ ไก่ย่างจิตปันก็มีนะครับไก่ย่างจิตปัน นะครับ น้ำลำไยปะลำไยก็มีนะครับน้ำลำไย ครับลูกชิ้นทอดก็มีนะครับมีหมดนะครับผลไม้ก็มีเต็มไปหมดนะครับ เราไปชมบรรยากาศด้านในกันต่อนะครับด้านใน นะครับพระบรรพตอยู่ด้านบนนะครับนะครับที่เขาห่มผ้าแดงนะครับผ้าแดงเลย บรรยากาศด้านล่างของผู้คนเริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะครับ ของกินมีเยอะมากเลยนะครับบรรยากาศนะครับนะครับ มีเต็มไปหมดนะครับในวัดนะครับของกินของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตอนเย็นๆนะครับคนจะเยอะนะครับประมาณห้าหกโมงเย็นนะครับ
สองสิบชุดก็เหลือทุกสามชุด
นะครับตรงนี้ก็ทำไว้ถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนพระบรรพตนะครับ มีบันไดขึ้นไปสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับ นะครับ ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับนะครับ นะครับบรรยากาศ ทางขึ้นนะครับด้านบนนะครับ จะขึ้นไปชมพระบรรพตนะครับ ชมวิวไปด้วยนะครับบันไดสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับ ห้าโมงเย็นคนจะเยอะนะครับต้องขึ้นไปช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้คนยังน้อยอยู่นะครับ นะครับคนเยอะนะครับ ตีระฆังด้วยนะครับ ทางขึ้นมีกองไอตีด้วยนะครับเนี่ยครับกองครับ นะครับคนเยอะนะครับวันนี้นะครับ แต่ช่วงประมาณห้าโมงเย็นจะเยอะวันนี้นะครับตอนนี้ประมาณสามโมงนะครับ สิบห้านาฬิกานะครับคนยังน้อยอยู่นะครับ บันไดทางขึ้นพระบรรพตมีสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จุดตรงนี้แวะชมวิวได้นะครับมีระฆังไอตีด้วยนะครับ เนี่ยครับวัด ภูเขาทองนะครับกว้างมากเลยนะครับจัดงานนะครับตั้งแต่หน้าถนนยาวมาเลยนะครับประตูทางเข้าสองด้านนะครับ นี่ด้านหน้าถนนนะครับ ด้านหลังก็มีนะครับเยอะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระฆังไอตีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับพระบรรพต ด้านบนขึ้นไปแล้วชมวิวสวยสดงดงามนะครับ คนเยอะนะครับก็มีงานนะครับ ตั้งแต่วันที่แปดจนถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับด้านบนจะมี บุคคลเยอะนะครับ มากราบไหว้ขอพร นะครับ กราบไหว้พระขอพรกันนะเต็มไปหมดนะครับ นะครับ พระบรรพตจำลองนะครับนะครับ ภูเขาทองจำลองนะครับ ผมจะไปชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับด้านบนแล้วก็ค่อยลงมาไหว้พระนะครับ นะครับนักท่องเที่ยวเยอะนะครับทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวงานมาไหว้พระบรรพตนะครับ มาไหว้ขอพรพระนะครับ นะครับ ทางขึ้นไปพระบรรพตนะครับทางขึ้นสวรรค์นะครับทางขึ้นสวรรค์ ประตูจะแคบหน่อยนะครับ ต้องต่อแถวนะครับ
แม่ดูนี่อ่ะขึ้นสวรรค์แล้วเรื่องอะไรเราไม่อยู่ ขึ้นสวรรค์ค่ะ ขึ้นสวรรค์โอเคไปไป ทางขึ้นสวรรค์เหรอทางขึ้นสวรรค์ ป้าซื้อทางขึ้นสวรรค์หน่อย ซื้อทางขึ้นสวรรค์
นี่ครับทางจะแคบนะครับขึ้นได้ทีละคนนะครับต้องต่อแถวนะครับ ถ้ามาตอนเย็นๆคนเยอะนะครับ ตอนนี้คนยังน้อยนะครับทางขึ้นสวรรค์จะแคบนะครับ ไปชมพระบรรพตนะครับด้านบนนะครับ นะครับต้องลอดไปนะทางแคบมากเลยนะครับ นะครับผู้คนเยอะมากเลยนะครับด้านบนนะครับ นะครับเต็มไปหมดนะครับเยอะมากเลยนะครับ งานที่วัดภูเขาทองนะครับตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับผู้คนมาเที่ยวมาทำบุญกันเยอะแยะมากมายเลยครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับเยอะมากเลยนะครับ
มาวนทำก่อนเลยค่อยถ่ายเร็วเราพักกันมาทางวนเลย อาจารย์นำทางหน่อยอาจารย์นำแถวหน่อย
นะครับ ด้านล่างก็กว้างมากนะครับนะครับร้านค้าเต็มไปหมดนะครับตั้งแต่หน้าถนนยาวมาเลยนะครับตรงนี้เป็นโรงเรียนวัดสะเกตนะครับ ผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆพระบรรพตนะครับ นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้คนมาทำบุญเยอะนะครับ ก็มีงานนะครับ งานวันที่แปดจนถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นะครับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับด้านนี้เป็นทางลงนะครับทางลงครับ ก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ